อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์มาพบกับผมนะครับใน อี พี ที่สิบเอ็ดนะครับกับการเทียบสระในภาษาอาหรับกับภาษาไทยเพื่อให้ผู้ที่สนใจที่จะเรียนรู้อัลกุรอานนะครับกันพื้นฐานง่ายต่อการเรียนรู้ง่ายต่อการพยายามให้ง่ายต่อการที่จะเข้าถึงอัลกุรอานนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับคุณครูผู้ที่มีกำลังสอนนักเรียนอยู่ที่ลูกศิษย์ของเรานั้นกำลังจะจบป หก แล้วแต่ยังอ่านกุรอานอ่านกุรอานไม่ได้หรือว่า พ่อแม่ผู้ปกครองท่านใดก็แล้วแต่นะครับที่มีลูกมีหลานที่ยังอ่านกุรอานไม่ได้นะครับหรือว่าพี่น้องที่สนใจที่จะเรียนอัลกุรอานนะครับเราสามารถลองนำวิธีการนี้ไปใช้ดูนะครับวันนี้ใน อี พี ที่สิบเอ็ดนะครับเราจะอยู่ในเรื่องของสระกัสรอเมื่อสระกัสรอมาสะกดกับอักษรทั้งหมดจะเป็นสระอินะครับเหมือนเดิมนะครับผมก็จะทำการนะครับอ่าเขียนก่อนนะครับในในการในตัวแรกนะครับในตัวแรกก็จะทำการเขียนก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับพี่น้องดูได้นะครับอ่า เราดูนะครับ เราอย่าลืมนะครับเมื่อสระกัสรอไปสะกดกับคำหลังจะกลายเป็นสระอิเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่านะครับคำแรกผมก็จะยกตัวอย่างในภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับเรามีลูกมีหลานเราก็เทียบให้เขาฟังบอกเขาว่าอักษรนี้คล้ายกับอะไรในภาษาไทยเรามาดูนะครับหัวกลมๆมีจุดสองจุดหรือว่ามีสิวสองเม็ดนั่นคือตัวกอฟกอฟคล้ายกับอะไรในภาษาไทยกอเราจะใช้กออะไรก็ได้ครับจะคอไหนได้หมดนะครับ <laughs> จะคอคนคอไก่คอคอให้เป็นคอก็แล้วกันแต่ผมใช้กอกอฟอ่ากอกอฟนะครับเขียนกอเอาเขียนกอไว้อ่า เหมือนเดิมนะครับหลังจากกอฟนั้นไม่มีสุกูลไม่มีชัดดะนะครับไม่มีสุกูลไม่มีชัดดะที่กอฟเป็นดอมมะดอมมะเมื่อไม่ยุ่งกับใครก็เท่ากับสระอูแต่เป็นสระอูหางสั้นอ่า เป็นสระอูเสียงสั้นนะครับก็คืออ่านว่ากอฟเราอยากชี้ช้าๆชัดๆกอฟกูสั้นๆ ต่อไปนะครับจุดสองจุดอ่าเหมือนกันเลยแต่ไม่มีไม่มีหัวอ่าไม่มีหัวนะครับแต่มีสิวด้วย นั่นคือตัวตาตาเท่ากับอะไรในภาษาไทยตาเท่ากับตอนะครับเราก็บอกนักเรียนแล้วก็เทียบเอาไว้นะครับหลังจากตามีเครื่องหมายอะไรครับมีเครื่องหมายสุกูลสุกูลอยู่บนตัวอะไรตัวลามลามเท่ากับอะไรในภาษาไทยลูกลามเท่ากับลออ้าว ตอลอตุลาคมไม่ใช่อ่านไม่ได้นะครับตอลอต้นก็ไม่ได้นะภาษาอาหรับนี่อ่านไม่ได้ทำอย่างไรให้มันอ่านได้นี่คือสระที่เราจะเอาแล้ว เรากลับมาดูสระที่อยู่ที่ตัวตาสระที่ตานั้นเป็นสระอะไรครับกัสรอกัสรอเมื่อไปสะกดกำหลังผมบอกแล้วนะครับว่าจะเป็นสระอะไรครับสระอิอ่าสระอินะครับแต่เมื่อไปสะกดกับลามนะครับเราต้องเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มไม้โทเข้าไปด้วยอ่าตาลามติลกระดกลิ้นนะครับ ต่อไปนะครับอ่า นะครับต่อไปตัวอะไรครับนะมีจุดหนึ่งจุดตรงนี้ก็คือตัวนูนนูนเท่ากับอะไรในภาษาไทยนูนเท่ากับนอ หลังจากนูนไม่มีสุกูลแต่หลังจากนูนมีอาลิฟ อาลิฟเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็ก่อนหน้าอาลิฟเป็นฟัตฮะฟัตฮะเท่ากับสระอา เมื่ออาลิฟต่อท้ายเป็นสระอาหางยาวและใส่สระอาไปสองตัวเพื่อให้รู้ว่าคำนี้อ่านยาวสองฮารอกะกำกับเอาไว้เพื่อให้ง่ายต่อผู้เรียน อ่านพร้อมๆกันครับกูติลนะกูติลนะเราก็บอกนักเรียนต่อนะครับอ่าเอานี่ตัวอะไรลูกตัวนูนี่ตัวอะไรลูกเราก็ชี้ไปนักเรียนก็อ่านเองนะครับอ่านักเรียนก็ออกเสียงเองวิธีการอ่านที่ที่ผมเทียบเนี่ยเพื่อต้องการที่จะให้อ่านให้ได้ส่วนเรื่องออกเสียงจำเป็นที่ครูผู้สอนนั้นจะต้องแนะนำต่อไปครับคำนี้ผมจะไม่เขียนแล้วนะครับยะผมจะสะกดให้ฟังแต่ว่ายะอยู่สั้นๆนะครับเอาเป็นสำเนียงฮะบะฮิบอ่าตัวฮาเล็กลำคอส่วนกลางบาบูอ่านะครับเดี๋ยวใน อี พี นี้จะแนะนำฮาเล็กตอนตอนท้ายนะครับ อ่าอ่านพร้อมๆกันครับยูฮิบบูยูฮิบบูอ่านะครับต่อไปคำต่อไปนะครับอ่า อ่านะครับคำต่อไป ฮัมซะฮัมซะนะครับไม่ใช่ฮัมซะฮัมซะซานอิซ บาบะไอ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 นะครับไออา ซาซาอ่านพร้อมๆกันครับ อิซบะอาซะ อิซบะอาซะ ต่อไปผมจะสะกดเป็นทำนองวาวะ ชี ชินอลิฟชาวาวรอวิรฮามีมฮุมวะชาวิรฮุมวะชาวิรฮุมอ่ะก็ชี้ให้นักเรียนนับตัวอะไรบ้างอักษรอะไรบ้างเพื่อให้นักเรียนแม่นยำการอ่านสะกดเนี่ยนะครับมันมันอาจจะช้าแต่เราพยายามเน้นเรียนในกระดานนะครับอ่าเน้นเรียนในกระดาน ยายายู นูนไซนัซตัวไซมันหลวมไซลามซิลกระดกลิ้นยูนัซิลยูนัซิลต่อไปสะกดเป็นสำเนียงอีก วาวลามวัลช้าช้าชัดชัดเรียกเรียกชื่อตัวอักษร ฮากาฟฮิกตัวกับมีความแน่นมีมา ตาตาสั้นๆวัลฮิกมะตะ วัลฮิกมะตะต่อไป บาบี ฮัมซะซานอินตัวซานพยายามแนะนำนักเรียนเลยอย่าอย่ามีลม นูนนี่สั้นๆฮาฮีตรงนี้ยาวสองนะครับเราก็ไปเทียบเองเลยนะครับว่าอักษรนี้คล้ายกับอะไรในภาษาไทยในนักเรียนเราเทียบเอาดูบีอิซนีฮี บีอิซนีฮี ฟาฟาชีลามชิลตามิมตุมฟาชิลตุมฟาชิลตุมนักเรียนจะได้ฝึกทั้งทำนองจะได้ฝึกทั้งสำเนียงนะครับอ่าตัวฮาเล็กเนี่ยนะครับอยู่ที่ลำคอส่วนกลางฮาเล็กเนี่ยลมจะแหบแหบแห้งแห้ง เหมือนกับว่าเวลาเราเล่นฟุตบอลเหนื่อยๆหรือออกกำลังกายเหนื่อยๆแล้วเราหายใจตามปากนะ มันก็จะ นะครับลมเหนื่อยหรือว่าลมที่เราดื่มน้ำเนี่ยเรารู้สึกสดชื่นเนี่ยนะครับนั่นแหละคือลมนั่นแหละครับนั่นแหละคือลมของหาเล็กนะครับนะอ่าให้เราจำเอาไว้นะครับในอีนะครับอย่าลืมนะครับว่าการเรียนอัลกุรอานเนี่ยนะครับนะอ่าเราพยายามที่จะให้ไอ้ผู้เรียนเนี่ยให้รู้สึกว่าสิ่งที่เรากำลังสื่อให้เขาเนี่ยเราส่งให้เขาเนี่ยมันไม่ยากนะครับแต่ถ้าหากว่าเราส่งให้เขาแล้วเขารู้สึกว่ามันยาก ต่อมาเขาไม่อยากจะเรียนแต่เมื่อเขาเห็นว่าเขาสามารถที่จะเทียบตัวอักษรให้เขาไปเห็นอักษรตรงไหนปุ๊บเขาก็สามารถที่จะเริ่มอ่านได้เขาก็จะมีความสุขกับการเรียนเพราะฉะนั้นอันดับแรกคือทำให้เขารู้สึกมีความรู้ไอ้ทำให้เขารู้สึกมีความอยากมีความต้องการนะครับนี่คือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นนะครับใน อี พี ที่สิบเอ็ดก็เหมือนกันนะครับนั่นคือการที่เรานั้นพยายามที่จะให้ท่านนั้นรู้สึกว่าการเรียนอัลกุรอานนั้นมันไม่ได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นการอ่านถูกต้องจำเป็นที่ครูผู้สอนจะต้องออกเสียงให้กับผู้เรียนนะครับได้รับรู้ทราบนะครับอย่าลืมร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเรื่องราวของอัลกุรอานด้วยการสนับสนุนเนื้อสวรรค์ดาหน้าบายกุรินไก่ฟอยกุรินจาจริงใจของกุรินหอมเจียวของกุรินเดินทางไปตามฮัตตามุรอพกเนื้อสวรรค์ดาหน้าบายกุรินไก่ฟอยกุรินอุ่นใจแน่นอนนะครับทานง่ายทานสะดวกแค่หยิบออกจากถุงใส่ปากเคี้ยวได้ทันทีต้องเนื้อสวรรค์ดาหน้าบายกุริน เดินทางไปพักผ่อนต่างพื้นที่ต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดนั้นเหมาะสำหรับผู้ที่อ่านะครับไม่รู้จะทานอะไรที่ไหนพกติดรถเอาไว้ติดตัวไว้อุ่นใจแน่นอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์